แล้วนิพพานในกายมีไว้ทำไมในเมื่อรักษากายหลักไม่ได้ฟังลุงก่อนไม่เอาอย่าเพิ่งไปทำอย่างอื่นนะกายมนุษย์มันก็มีนิพพานในกายของมันไอ้นิพพานในกายทำไมไม่รักษาไอ้นี่ไว้ได้ปล่อยให้แก่ให้เจ็บให้ตายให้พลัดพรากในกายฝันก็มีนิพพานดูนะในกายทิพย์หยาบในกายละเอียดในกายพรหมหยาบพรหมเรื่อยไปเนี่ยแล้วทำไมไม่คิดแก้ไขกันล่ะ นะลุงก็ เราลึกรู้ขึ้นมาก็กำเนิดเดิมมีว่าลุงพ่อเขาสอนไปแล้วดีกว่าว่างั้นนะมันมีต้นกลางปลายนะลุงนะมันมีสิบมีศูนย์กงกัน โอ้ยพอจะเดินวิชานี้อารมณ์ไม่ดีไปครึ่งเดือนลุงก็ไม่อยากพูดด้วย นะลุง อารมณ์ไม่ดีไปนานอายตนะภายนอกก็คือนิพพานอย่างที่อยู่นอกกายอายตนะภายในคือนิพพานในกายเอาอย่างนี้กันแล้วกันลุงนะเนี่ยทำไมไม่เอามันซ้อนกันเข้าแล้ว ลองดูสัพพะกำลังสิ นะใครจะเหนือกว่ากันเล่นอยู่15 วันลุงอารมณ์เสียมันไม่ยอมให้ทำพอจะทำลืมพอจะทำลืมอารมณ์ก็เสียมันยังไงกัน วันหนึ่งมันยังไงไม่รู้มันเกิดทำได้ไหมเพราะทำได้ตูมปั๊บเกิดบารมีนี่ไม่ได้คำนวณมาเป็นปีบารมีนี้ ได้อันนี้แล้วไม่ต้องไปทำอะไรแล้วหยุดได้แล้ว คุณจะไปสร้างวัดสร้างวาไปสร้างอะไรแล้วลุงนั้นไม่อยากพูดพูดไปก็จะว่ากันแน่ไหนเพราะลุงไปรู้ไปเห็นเวลานี้ลุงพ่อขอโทษพูดไม่ออก คนที่รู้เรื่องของลุงมีคนเดียวคือคุณบัดนี้งานมันเดินมาถึงขั้นนี้แล้ว โอ้โห คุณพ่อท่านก็ พูดไม่ออก หมดธาตุหมดธรรมก็พูดไม่ออก ก็คิดว่างานปราบมารจะแล้วเสร็จแต่มันเสร็จที่ไหน นี่ดีแต่ว่าต้นปราบท่านมาเป็นเบให้ แล้วก็เกิดศูนย์จักรพรรดิขึ้นลุงแล้วเราก็รู้อยู่แล้วจักรพรรดิเยอะแยะทุกวันนี้ ไอ้เราไม่รู้ก็ไปอย่างหนึ่ง ลุงก็เขียนไว้แล้วในวิชามรรคผลพิสดารเอ้ยในปราบมารใช่ไหม ว่าความรู้ว่าโดยจักรพรรดิกายสิทธิ์นั้นนะตอนลุงพ่อสอนก็มีอย่างนี้อย่างนี้แต่ตอนนี้มันเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นเราก็ชี้แจงแล้วก็จึงจะโกรธนางอาภรณ์เขาไงเขาเขียนมาถามมาลูก ตอบใหม่หนูนะ จักรพรรดิคือใครจักรพรรดิก็คือนี่นะอย่างพวกเราเนี่ย การสร้างบารมีครั้งนั้นมารมันไม่ขวาง นะ มันแยกออกเป็นสองทาง ใครจะเอาฝ่ายธรรมก็ไปเป็นองค์พระศาสดาไปใครจะเอาฝ่ายโลกก็เป็นจักรพรรดิไปเรื่องก็เท่านั้นเองมีทั้งกายหยาบมีทั้งกายละเอียดแล้วความรู้คำพูดเพียงแค่นี้ในโลกนี้หนูจะ ไปให้ใครอธิบายแล้วลูก เราอย่างนี้หนู ต้องเอา มา หรือจะเอาเงินล่ะเนี่ยพูดอย่างคนจีนนะไล่ หรือจะเอาชื่อเสียงล่ะไล่ ว่าให้หรือจะเอายกเลยไล่ว่าให้หรือ แต่เวลาหรือประกอบการกุศลตูมปั๊บกูฟัดดวงบารมีหมดเลยนี่คือเหตุการณ์เกิดขึ้น